นิวขึ้นขึ้นเลยนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอาป้อมเอาป้อมมานิวมา
สองมา
เฮ้ย ดาวหนึ่งนิว
ดาว
หมดหมดหมด
ตัวเลย
มาดิ
ดาวดาวอีกดาวอีก
สวยสวยโถมดิ เฮ้ยโถมไม่ได้ไปนึง ดาวอีกดาวอีก
ไปดิรอเลยล่ะ
โอ้โหอีกตั้งแต่
กระโดดยิงหมดเลย ใช่เต้
รู้กับร่วง จอจอจอ ดาวป่ะน่ะ
ตีพอ
เข้ามาอีกแล้วเหรอ ไอ้ดิเอ้ยตาเต้ซ้อนนิ้วหน่อยเต้ซ้อนนิ้วหน่อยเดี๋ยวผมให้
เรียที่เจ็บ
เต้มาเต้ซ้อนอยู่
แบบตัวไกลอ่ะ หลังต้นไม้ต้นไม้หลังต้นไม้ ต้นไม้ไหนวะ ดู ต้นไม้ต้นไม้ไหนอ่ะเต้
พี่พี่
โยนระเบิดไปเต้ระเบิดโยนไปตรงนี้เลยขึ้นเลยไป
โอ้หลังมาอีกพี่ ดัง
หลังมันไม่ได้
พี่เต้อยู่ในวงเต้ไม่ต้องรีบหรอก ไม่ได้กดดันขอที่หนึ่งเต้ นั่นไงมันร่วงอีกนะ ติดนะเมื่อกี้ น่ะร่วงอีกนะนะ มาแล้วเต้ ไม่เอาเลย
เต้ระเบิดไปเต้ระเบิดไปหลังหลังระเบิด
ปาระเบิดดิเต้
ระเบิดไม่ถึง
ระเบิดเอาหลังเอกก็เอาหลังเอก
เอาต้นไม้ได้
เต้มาดิไปมามามาเอาหมดหมดหมด
ตอนไหน
โรบินมาดิโรบินอีกแล้วเหรอ
ดู
เฮ้ยบาลี
ระวังระวัง
เต้มันได้ดีอ่ะเฮ้ยเต็มเลย มาแล้วเอาตัวนี้ก่อน จอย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 
โอ้โดนตะไน อยู่หินน่ะที่ต้องนั่ง
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ต้องกด
โอ้ยเหี้ย
ผมมีโคโน่อยู่ ปั๊มไปแบบ
มันเป็นของอาคือ
มึงยืนไว้ก่อนดิ
อยู่อยู่อยู่
ปั๊มปั๊ม
ไม่ได้หรอ
อยู่เต้เต้เต้มีระเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งานลงงานลงงาน
โดนตัวกะมันโดนเจ็ดสิบนะเว้ย
ไปเอาตัวใกล้ก่อนเนี่ยไอ้บอลอ่ะ ไอ้บอลอ่ะ เดี๋ยวเรา
ติดแล้วสองตัวพี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว
ตาย อะไร
อ๋อ
เออ
สองไหน
เตือนไหน
เจาะไอ้ไอ้บอลถังไอ้บอลถังไอ้บอลถังมาเจาะแล้วถังเจาะเจาะเอาเจาะเจาะบอลถัง
อู้
เฮ้ยมันตาย
โห
ตายตายหมดเลย
หมดละ เก็บฟันเต็มเลยเก็บของอยู่มั้งอ่ะ
เออใช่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 มันเห็นแล้วป่ะน่ะ
เห็นอยู่แล้วแหละ
แอดดอปขนาดนี้
ไอ้ดอกเออไอ้ดอกขนาดนี้
หน้าต่าง รถ
ดาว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 
สวยสวย เฮ้ยดันดันหน่อยดันหน่อยจะได้เอ็มเจ็ดเก้า
เอ็มจอด
ต่อย
อยู่รั้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เขาเลยพี่เขาเลยเขาเลยกี่ตัว
จอ
ตัวไกลอ่ะด้วย
เฮ้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไอ้สองอยู่บ้านฟาร์มนั่นนะ ไอ้สองใช้หมดเลยสองมันบ้านอ่ะใช้หมดเลยใช้หมดไปเลยแล้วเปลี่ยนปืนเลย
ไม่ไม่มันอยู่มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านอยู่
ซ้าย
ตั้งถอยขึ้นไปเห็นนะ เป็นเล็ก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 บ้านตัวนึงสองเจาะได้หมด
บนดาวบนดาว
มีมีตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
บ้านมันบ้านปะมันไหน
ไม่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 ข้างบนบนเขา
เออตอนแรกก็ได้อยู่บนเขา
บนเขาเอเอเว่นบอกว่าบนบ้านดาวมั้ง
ใช่ใช่บ้านดาว
ตามหน่อยตามหน่อยตามเจ็บ เฮ้ยมันไปบ้านไม้แล้วไปบ้านไม้แล้ว
ไม้หน้า หน้าใช่ปะ
ผมไม่มีหรอ
เออ
เออแป๊บนึงพี่ทำยาก่อน
มันมันยังอยู่บ้านไม้อยู่ไหม
สองตัวคนละที่
ไม่บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียว
หิน
เคเคเดี๋ยวยานเคเก้าไปให้
อยู่ หินอยู่หิน หินใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ยพี่ก้าว ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
อ่ะฮะ
แต่หินน่ากลัวหินน่า
หินใช่ปะหินปะ
เออเข้าหลังดิ
เอาเฮ้ยเอ็มเจ็ดโอ้โห
หมดหมดออกซ้ายออกซ้าย
ตามไปก้าวหน่อยเต้มาลงมาก่อนเต้
หมดหมด
มันมันลงบ้านแตกบ้านแตกกับบ้านบ้านฟาร์ม
เอา เอาละเต้ลงมาเป็นเพื่อนหน่อย
อ๋อแล้วไม่มีใครลงบ้านกลางเลยเหรอบ้านกลางมันปล่อยปล่อยก็แทนที่จะลงนอก ไอ้สองไอ้ตัวอยู่บ้านอ่ะกูไม่มีปืนนะ
ไม่ไหวละแล้ว ขอขอหน่อย
เออ เออ
เฮ้ยผมขอเออาร์พี่เอเอ็มจีพี่
ไอ้สองกระสุน หมวกสาม เอ๊ะสี่แปด
ดาวดาวดาว
สวย ดังกล่องละ
มาพี่พร้อมกันมาสามตอนนี้อุ้ยไม่ทันว่ะ
เอาเลยเอาเลยได้ได้ได้
สามตอนนึง
ได้ด้วยกล่องกล่องกล่อง
ติดเวียเอสติดเวียเอสอยู่ พี่จอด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 ดาวดาวดาว
กล่อง ที่เดินเออ เดินตัวเดียว
ไอ้ว่าเหลือง
จะดาว
จอดหน่อย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ร้อยเก้าสิบ
โดนยี่สิบสามโดนยี่สิบเอ็ด
เม็ดเดียวพี่เก้าเหลือเม็ดเดียว
ดาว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 
พี่เก้าตัวเนี้ย
หรือตรง
เอ้ยดาวหนึ่ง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  ดาวแล้ว ฟ้ากูดาวแล้วนะ
สองยืนตรงนั้นแล้วนั่นสอง
เฮ้ยมันวิ่งไปเดี๋ยวเพื่อน
จอคนนู้นให้แล้วสองจอคนนู้นให้แล้ว
เฮ้ยลองระเบิดระเบิด ถอยมาได้พี่ระเบิดไกลระเบิดไกล ถอยมาหน่อย
อุ้ยอุ้ย
นี่นี่ผมอยู่นี่
ไม่โดนตีล่างโดนตีล่างด้วยพี่โดนตีล่างด้วย
เตะเตะ เอ้ย
เฮ้ยจะดาวจะดาว
อุ้ยเอ้าระเบิดแม่งเซ็ตมาตรงนี้
จะดาวหนึ่งอ่ะ สวย ยืนไว้เพื่อนอึดไว้อึดไว้สวย ดึงนิ้วก่อนได้ปะซ้ำแล้วมาดึงนิ้วอ่ะเออซ้ำแล้วมาดึงนิ้วมาดึงนิ้วเลย
เดี๋ยวกูไปดึงพี่ก้าต่อเอง
เออ
สองสองแล้วมะกูดึงพี่ก้าเอง
เตะยื้อไว้เตะยื้อไว้เตะยื้อไว้
ไปเล่นนะ สองมาเล่นนะ
เออ
สองปั๊มยังสองปั๊มยังอ่ะนะ
ผมผมรอกันดีกว่าผมรอกันดีกว่า
ทันไหมวะ
แล้วมันอยู่อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
นี่มันปล่อยโดนเพื่อน
สิ่งที่ใหม่บน
อุ้ยพี่ข้างบนมาอีกที่ใหม่อีกชิบหายแล้วเจริญเลย
ไปอย่าเข้าไปอย่าผ่านตรงนั้น
เออเออเออ
ข้างบนตรงไหนต่อ
อยู่ข้างในตัวเดียว บ้านไม้บ้านไม้พี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวนิวนิวมาซ้อนหน่อย
ข้างบนตรงไหน
ไม้บน
ข้างบนข้างบนเลยข้างบนเลยบนเขา
ไม้ บ้านบน
กูเล่นสไนนะ
มันมัน
ตรงไหนตรงไหน
เหลือตัวเดียว
ขังไอ้วอลมันขังไอ้วอล
ตัวเดียวนะในบ้านนะ
มันอยู่บนเขา
มันอยู่ห้องไหน
ห้องนี้นิวนิวไอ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 วอลลาวานิวมา
อยู่ข้างใน
อุ้ยพี่เจ็บ
เฮ้ย เกลือ
ต้องอย่างนี้ดิต้องอย่างนี้ดิ
เฮ้ยเอ้าทำไมกูปิดได้บ้างอย่างนี้วะ
เอ้ยมันยิงมันยิง
อ่า
มันบอกกัน เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงน่าจะล่วงว่ะ
ไอ้ดอกอะไร
ของกูเจ็ดเก้า
มันเรียกไอ้ดอกอะไรข้างบนแต่เห็นปะ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ล่วงหนึ่งพี่ล่วงหนึ่งจอดจอดนิวจอดไอ้วอลเขียนหน่อยนิว นิวจอดจอดจอดไอ้วอลไอ้วอลตรงหิน
ตะลิงตะลิง
ไหนพี่เอ็มเจเก้าอยู่ไหน
เฮ้ย
มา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 
เฮ้ย
พี่มันเป็นดันเลยระวัง
ผมไม่มีไม่มีนี่แล้วนะไอ้วอลพี่พี่มีไอ้วอลปะ
นิวบิดเอ็ดอะ
ไม่มีแล้ว
เอ็มเจเก้าอยู่ไหนพี่
ระดับกูดิ ระดับกูว่าด้านหลังอ่ะ
แอดดอกข้างหลังพี่พี่สอง
เคเคเค
มันร่วงไปกับ ไม่วอลแล้วนะ โอ้
เยอะจัด
รับ
เออแล้วหลังได้
ไม่มีเอวอลแล้วอ่ะเอ้ย กำลังปั๊ม
มีสามเนี่ยมั้ง
แบ่งกันรับนะแบ่งกันรับแบ่งกันรับวอลแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งนิ้วนิ้ว ล็อกได้ปะ
มันยิงทะลุหินไงอ่ะ ดาวก็ดาว
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง เฮ้ยปั่นมัน มันมันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้ยิงจอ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 
เน็ตเก้าดีที่สองถึงมาไปข้างหน้า
โอ้ยเวอร์เกินเต้
จะรอรับไอเนี่ย เนินไอเนี่ย
เฮ้ยโคตรคม
ไอ้นิวมันลงนิว
อาร์อาร์โคตรคม
มันลงก็
เจ็บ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  ล่วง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 เดี๋ยวนี่นิวก่อนตรงนิวก่อน
อาร์โคตร
นิวสวยไม่หลุดไม่หลุด
อาร์ ไม่ นั่งมอบเลยอ่ะไม่แบบนั่งมอบ
ไม่ไม่ ยูทูบแจ้งเตือน
ซ้ายมาครับพี่ก้าว
มอบแล้ว
เดี๋ยวพี่ก้าต้องจัดการตอนเนี้ย อุ้ย ส่วนหัวเลย
ร้อย
นิวยื้อไว้ก่อนได้ป่ะเพราะเพราะมันน่าจะบวกกันสวยสวยนิว
เนี่ยกูเล่นวีเด็กโคตรอะ
วี เอสนิว วี เอส อุ้ย
ไปเล่าไปเล่า เป้งเฮ้ย
เฮ้ยสวยนิว
โอ้โหเอ้
เกือบหมด
ย
โหเกือบหมดโอ้โหดูเลือดมันที่นิ้วเลยสอง โอ้โหเลือดเลยสอง
มันไม่มียาเลย
เหี้ยกอซ่าไม่สวมเลยว่ะกูเดี๋ยวไปเอาไอ้วอลก่อนไม่มีวอลเล่นเลยเหี้ย
แปด
ได้คิวหนึ่ง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดคิว
เฮ้ยวิ่งลงแล้วไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตอนสิบห้าสิบห้ามามาเอาเปิดมากันนะสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง ดาวเอตาอุปปา อาร์ ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์
เฮ้ยอยู่แข่งกูเนี่ย เจ แอล เอ็กซ์ จอมมาเนี่ย
ใช่เหรอ
มันมันแข่ง
เออมันอยู่
สุดท้ายอ่ะเออ
กูกูเห็นกูสองเลย
มันมันมันแข่งบุรีรัมย์รอบสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยว อืม
ผ่านอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวท้ายตัวท้ายเพื่อน
โอ้ได้ไหมนึง ดาวดาวดาวชุบพี่ก้าวชุบพี่ก้าว
สวยสวยชุบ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 
ไอ้ดูนี่นะไอ้บอลฟ้าไอ้บอลฟ้า เนี่ยอะไรนะ ไปยิงเลยเดินไปยิงเลยไอ้บอลฟ้าไอ้บอลฟ้า
ตรงไหน
ดาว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 
ตัวนึงอีกตัวนึงของ หลังไอ้วอแดงของตามมาหน่อย
นี่นี่มันหนีมันหนี airdrop airdrop airdrop
ไอ้ดอกไอ้ดอกของซ้อนหน่อย
airdrop airdrop ระวัง เอ็ม เจ็ดเก้า นะเฮ้ย
เออไม่มีไม่มีไอ้เนี่ยลูกลูกถอยไปนู่นนะของถอยไปนู่น
ถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ให้หมดเอาให้หมดไปให้หมด
เอาให้หมดเอาให้หมด
ตีตีคอดำตีคอดำ
ยังไงยังไงยังไง อุ้ยเกือบล่วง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 จอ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 
เจ็บมากเจ็บมาก ของของจอจอจอของ
จะเอาเอาขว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 าไปยิงมันเขา
ออกซ้ายออกซ้าย
หมด
มาดิ
มาดิ
สวย
สวยแล้ว
ดาวตายตาย
มันเป็นอะไรมันกดตรงผมไหม
เฮ้ยเหลือเหลือขวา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 สอง
ข้างบนก็มีนะพี่
มึงยิงตรงไหนตายสอง
รั้วรั้วมันไปรั้วแล้ว
ไอ้นี่นี่
หินนะหินนะตรงหินใหญ่
ใหญ่
คือยังไม่ตรงไหนยังตายมึงยิงตรงไหนตายสอง
ตรงหินตรงหิน
หินใหญ่พี่หินใหญ่ใหญ่ตัวเดียวกันพี่ตัวเดียวกัน
ไม่ไม่มันมีตัวยิงทางขวาอีกแถวบ้านฟาร์มนี่ไง
ใช่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
เอา
นะบ้านฟาร์ม
ใช่เหรอเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็ครั้วกัน
อยู่บนบ้านอ่ะ
แล้วบนบ้าน
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
น่ะบนบ้านบนบ้านอยู่บนบ้านหนึ่งตัวกูเห็นแค่หนึ่งตัวนะ
มีระเบิดสามลูกพี่
เนี่ยบนบ้านเจอเจอแล้วบนบ้าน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 ไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดทางนี้ให้เดี๋ยวกดทางนี้ให้
เฮ้ยน่าน่าจะเยอะนะน่าจะเยอะนะ เออแต่กูดูนอกบ้านให้
ขึ้นบ้านได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงล่อให้เอ้ยไปซ้อนไปซ้อนพี่ก้าวคนหนึ่งดิ
สองกับกับเพื่อนสอง ไอ้เต้ไปซ้อนนี่น้อง
เฮ้ย เปิดโคโน่แล้วเปิดโคโน่แล้วไปไปไปเปิด
เฮ้ยโดนร้อยสี่พี่ร้อยสี่
เปิดไอ้โคโน่สองตัวระเบิดระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สองตัวแล้วนะ มาซ้อมสองตัวนะ
อ่ะพี่ป้าเดี๋ยวผมเปิดโคโน่ให้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตายหมด
มาดิ
มาสวย
อาจู ไปเนี่ย
หินใหญ่มีตัว
มีตัวบนเขานิ้วบนเขามาพร้อมกันนะ หัวแตกเลยไม่ยังไม่ดาวเฮ้ยโดนหกสามแล้วก็โดนบีบ ไม่รู้ว่าเจ็บอะ
อยู่หินใหญ่อยู่หินใหญ่ตัวเดียวกูเห็นแค่ตัวเดียว
ใกล้พี่ก้าวรอหน่อยพี่รอหน่อยเดี๋ยวผมเขาช้าเอง
เฮ้ยระเบิดมันไกลจังวะ
ดาวดาวดาว
สองขวาสอง ขวาขวาขวาสองหันขวา
เออ
ตาย
เอ้ยเจ็ดเจ็ดเก้าสอง
ห้าอีกห้าอีก
จอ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  จอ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 
ไอ้โง่
จอจอไม่หยุดจอไม่หยุด
ไอ้พี่มันไปหินมันไปหินมันไปหินตามหน่อย ว้าวแม่
ตายเลย
ไอ้ที่ตั้งเยอะไม่ตั้งสิบลูกไม่ตั้งไม่
เกือบตาย มันแอร์เราขึ้นขวาไหม ขึ้นได้ปะ
เออเอ้ยข้างหน้ามีตัวป่ะ
ทางเนี้ย ไม่ ขึ้นไม่ได้
บนเขามี หัวแตกหัวแตกหัวแตกดาวหนึ่ง
โอ้ยมาแล้วดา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 ว
ขึ้นขึ้นขึ้นโถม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 
ดาวดาวดาวอีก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 อ่ะยิงดาวไปหนึ่งอ่ะ
สวยสวยสวยขึ้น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 
ไอ้เชี่ยวูเพเกอร์กูให้เม็ดเดียวเฮ้ย เอฟ ดี เอ๊ะ โอ้สาวสามตัวเรียงกันเลย
เองเหลือตามเองพี่เดี๋ยว damage ไม่ถึงเดี๋ยว
เราโคตรทีมเวิร์กอะแบบคนคนหนึ่งดาวหนึ่งคนหนึ่งดาวตัวหนึ่งอะ
damage ไม่ถึง
คนละเม็ดเลยเฮียโคตร
คนละเออดีนะไม่ยิงตัวเดียวกันยิงคนละตัวด้วย
เหลือหนึ่งตัวป่ะเหลือหนึ่งตัวแล้วก็เหลืออีกตีหนึ่งอะสามตัวป่ะยังไง
เนี่ยต้องเห็นเอ้ยเราได้วงเราได้วง
อ้อมอ้อมอ้อมมา ไม่ใช่ป้อม เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วบ้านไม้บ้านไม้
อยู่ไหน กูขึ้นป้อมได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเล่นเนินนี้ให้เดี๋ยวเล่นเนินนี้ให้มัน
เฮ้ยบนป้อมมีตัวบนป้อมมีตัวมาหน่อยมาหน่อยบนป้อมมีตัว
เกือบล่วงตรงมาเกือบล่วง
บนป้อมมีตัว
ป้อมตัวท้ายป้อมตัวท้ายดิป้อมตัวท้าย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมากูหน่อย
เอ้ยไปไปนี่นิวคนหนึ่งในบ้านพี่ก้าวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนเจ็บ โอ้โหเอ้ยโดนโดนเจ็บแล้วอ่ะ
สุดใต้บ้านอ่ะ
ไม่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 มัน
เอา
มันมีตัว
โดนบ้านไม้ยิงโหโดนบ้านไม้ยิง
เอ้ยไม่ไม่มีคนไม่มีกูเลย เคลียร์ป้อมยิงฟรีกูบอก
ชิบหายแล้ว
กูบอกเลยต้องเคลียร์ป้อมเมื่อกี้ ป้อมยิงฟรีมากเนี่ย
เหลือสอง
ป้อมมีเต้ต้องเคลียร์ป้อม
ที่นี่จริง ไม่รีบ
การใส่ป้อมมันเลยมันทำอะไรไม่ได้หรอกเฮียมันได้แค่ลุกนั่งอ่ะ
เฮ้ยหนาใต้ล่างอ่ะอยู่หิน
ที่สองแป๊บนึง
เออไอ้เต้มึงมีระเบิดมึงไม่ปาตั้งแต่ทีแรกให้กูวะ
มาอยู่ เห็นเห็น
ปิ้ว
ต้นไม้ดับต้นไม้ซ้ายอ่ะ
หมด มาดิ
ไอ้เต้แม่งมีระเบิดตั้งแต่ทีแรกแม่งก็ไม่ปาให้กูไอ้เหี้ย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
หมดคิว
ดาเมจเขาก็เยอะจะได้เล่าผมมา
เฮ้ย
เจ็บ
เฮ้ยลาได้เฮ้ยวู้ฮู้ โอ้กระสุนซองลีโอ้ดีนะรัดทันได้
รัดได้
ดาวหนึ่ง
เต้พี่สอนน้อง
มาดิมาดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาดิ
ดูขวากลับไปดูขวาเพื่อน
เฮ้ยมีตัวข้างบนข้างบนข้างบน โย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 ่ what's up bro
ออกขวามาเพื่อนออกขวามา
ถอยไม่ได้ว่ะ
อืมเกือบตาย
โอ้ยเฮ้ยเต้เต้เต้แตกกูแตก
พี่สองวิ่งมาพี่สองวิ่งวิ่งวิ่งมาเร็ว
เคเคเคสวยเต้ thank you thank you
ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ลงขวามาลงขวามา
เมื่อกี้โดนอะไรยิงชี้เลยอ่ะ
มันมีตัวข้างหน้านั้นอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
เล่น
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นหินนี้ได้
มันป้อมมีไหมพี่มีปืนยิงยาไหม
เฮ้ยเนี่ย
มีมีเต้เต้
ออกตัวหน้าตัวไปวิ่ง
พอพอไปเข้าวงเข้าวง
โดนหัวร้อยหนึ่งโดนหัวร้อยหนึ่ง
ระเบิด
หมดแล้วไอ้วากูหมดแล้วเพื่อนดันต่อให้กูหน่อยดันต่อให้กูหน่อย
เคเคนิวมานิวตามมา
ระเบิดนิ้วบนหลังคามีปะ
เฮ้ยเนี่ย เกือบล่วงนิว สอนหน่อยสอนหน่อย สอนหน่อยอ่าตัวไกลตัวไกล
โดนเจ็บ มานั่นแหละ
มาดิ